สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพามาตัดแต่งกิ่งนะคะ กุหลาบ Olivia Rose ที่มันดอกหมดอายุแล้วนะคะ ดอกโรยลาร่วงไปหมดแล้ว ไม่เหลือความสวยแล้วนะคะ เหลือแต่ต้นเหลือแต่ก้างแล้ว ตอนนี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วแนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย น่าจะเป็นวันที่9นะคะ เดือนพฤษภานะคะ วันนี้อากาศดีแดดดีค่ะ เมื่อวานลมแรงเหมือนพายุเลยนะคะ วันก่อนนั้นก็ทั้งฝนทั้งลมทั้งวันทั้งคืน สวนวันนี้ก็ยังสวยงามค่ะ บานกันเต็มที่ทุกต้นนะคะ บานกันเต็มที่ทุกต้น ออกมานั่งเล่นเก็บขยะใบที่ร่วงกิ่งที่หักกันเป็นชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ ก็อยู่ในนี้แหละ กาแฟแก้วหนึ่งก็อยู่ได้นะคะ ตอนนู้นเอเดนโรสนี่กำลังจะสวยเลยล่ะค่ะ ตรงนู้นนะคะ กุหลาบหินนี่ก็กำลังงามเลยค่ะ มาร์กาเร็ตยิ่งงามนะคะ ช่วงนี้ดีเลยค่ะ มาเรามาตัดแต่งกิ่งกันเลยนะคะ ต้นนี้ มีถังขยะแล้วก็กรรไกรค่ะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ ตัดไม่ยากหรอกค่ะ แค่นี้ ถ้าเป็นหนูใช้เวลาไม่ถึงแบบ 2-3 นาทีด้วยซ้ำ เวลาตัดก็เนี่ยค่ะ ดอกมันร่วงแล้วใช่ไหมคะ เราก็ นับเนี่ย ก้านใบที่1 ก้านใบที่2 ไม่ต้องนับเป๊ะก็ได้ค่ะเนี่ย มันพร้อมแตกแล้วนะคะนี่ ถามว่าตัดแล้วต้องเอาอะไรป้ายยาป้ายอะไรไหม ไม่ต้องนะคะ ตัดแล้วไม่ต้องป้ายหรอก กิ่งเล็กขนาดนี้เสียเวลาค่ะ ถ้ากิ่งใหญ่ๆแบบกิ่งกระโดงอะป้ายได้ แต่ส่วนมากหนูไม่ค่อยป้ายนะคะ ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้ว ตาใหม่มันจะแตกตรงนี้ ถามว่ารอบต่อไปดอกไหม มีค่ะ แต่จะไม่เยอะเหมือนรอบแรกนะคะ แค่นั้นเอง เนี่ยค่ะ ตัดไปเลยนะคะ อันนี้ก้านใบแรกใช่ไหมคะเนี่ย มันแก่แล้ว ถ้า5ใบนี่คือแก่ ถ้า3ใบนี่คือยังไม่แก่ ตัดเลยค่ะ 1 2 3 ไม่ต้องไปนับเป๊ะๆอะไรมากขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ตัดไปเลย เดี๋ยวมันก็แตกค่ะ ผิดถูกไม่เป็นไรนะคะ อย่าไปซีเรียส เนี่ยเสร็จแล้ว แดงๆเนี่ย แดงๆนี่โผล่มาแล้วเนี่ยค่ะเนี่ย ตาใหม่นะคะเนี่ย ตาใหม่ ต่อไปเราก็เลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งมันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมันก็ดอก ใส่ปุ๋ยจะปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดก็ใส่ได้นะคะ ต่อไปเราก็พูดง่ายว่าบำรุงเต็มที่เลยค่ะเนี่ย บำรุงเต็มที่เพื่อดอกรอบต่อไปหรือว่าเพื่อกิ่งกระโดงที่เขาจะมานะคะ เพื่อกิ่งกระโดงที่เขาจะมาเนี่ย ก้านใบที่1ก้านใบที่2มันเป็นกึ่งเลื้อยก้านมันก็เลยสั้นนะคะ เนี่ย ตัดไปเลยค่ะ แล้วก็เก็บข้างล่างทิ้งให้เรียบร้อยนะข้างล่างนะ เก็บทิ้งให้เรียบร้อย เห็นไหมคะแดงๆมาเลยเนี่ย ไวมากเลยค่ะพร้อมที่จะโผล่เลยนะคะ นี่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ดอกแรกเลยนะคะก้านเนี่ยดอกแรกเลย พอมันดอกเสร็จหนูก็เด็ดเนี่ยเห็นไหมคะมาแล้วเนี่ย นี่คือวิธีตัดแต่งกิ่งนะคะ มีไม่เยอะแล้วล่ะค่ะเนี่ย ข้างในนั้นก็มีก็ ยื่นมือเข้าไปแนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ ต่อไปก็มาลุ้นว่าจะมีกิ่งกระโดงไหมแค่นั้นเอง ช่อนี้ยังสวยอยู่ก็ปล่อยไปค่ะ ไหน อีโยอาซุนเดหลานน้อยค่ะ ดอกร่วงหมดแล้วค่ะ ดอกร่วงหมดแล้ว เดี๋ยว ตรงโคนต้นนี้ เก็บออกมาให้หมดนะคะเนี่ยพวกเนี้ยอย่าเก็บไว้ค่ะมันจะเป็นเชื้อรานะคะหนูไม่เก็บนะคะแล้วก็ไม่เอาอะไร มาปกคลุมมาถมนะคะ ส่วนตัวแล้วจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นเชื้อราหรือว่าพวก เพี้ยพวกหนอนชอบไปไข่อะไรทิ้งไว้ ในที่เราแบบรกๆนะคะ อันนี้คือไม่แนะนำนะคะ แต่บางคนเขาก็เอาฟางเอาอะไรกลบไว้นะคะไม่ให้ดินมันแห้งไม่ให้มันร้อนมากอะไรแบบนี้บางคนเขาก็ทำกันนะคะ แต่ส่วนตัวหนูไม่ค่อยทำนะคะ จะเก็บออก เสร็จแล้วค่ะ รอลุ้นกิ่งกระโดงกันค่ะ ปลูกปี 2019 นะคะ4 ปีครึ่งหรือ 5 ปีเนี่ยค่ะนี่ค่ะ 2019 เสียดายอีกต้นหนึ่งตายนะคะ ของเดวิดออสตินอับราฮัมดับบี้ค่ะปลูกข้างๆกันนี่แหละค่ะเสียดายนางตาย หาใหม่มาปลูกพี่เขาบอกว่ามันเลิกผลิตแล้วว่าอย่างนั้นก็เลยเสียดาย จริงมันอยู่ข้างกันนะคะสีส้ม ส่องเข้าไปด้านในนี่แหละค่ะนี่ค่ะวิธีตัดแต่งกิ่งง่ายมากค่ะไม่กี่นาทีเองเสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็โรยปุ๋ยข้างๆมันนี่นะคะข้างๆต้นเนี่ยค่ะโรยได้เลยนะคะถ้าตัดเสร็จแล้วคือโรยได้เลยไม่ต้องรอนะคะ ปุ๋ยที่บ้านหนูใช้ปุ๋ยธรรมดานะคะไม่ใช่ปุ๋ยสำหรับกุหลาบอะไรแพงๆนะคะถุงละ1,000 2,000ไม่ใช่นะคะ ถุง 400-500นี่แหละค่ะ10 โล โอเคค่ะอันนี้เสร็จจริงเรียบร้อยจริงค่ะ เสร็จจริงเรียบร้อยจริงนะคะ เสียงนกร้องวันนี้แดดดีค่อยยังชั่วเมื่อวานโอ้ยดอกเสียหายมากนะคะเมื่อวาน เสร็จแล้วค่ะอ้าวดูไกลๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะข้างล่างยังไม่ได้เก็บ นี่ค่ะวิธีตัดแต่งกิ่งนะคะ หลังจากดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่นี้เราเอาไปปักใส่แจกันได้นะคะแก้วเล็กๆดอกเล็กๆได้ ตรงอ่างล้างมือหรือในห้องน้ำได้นะคะ โอเคค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยค่ะสวัสดีนะคะ
本当だ。かわいいね。3日で壊れた。800円みたいなさ、一番良かったのに。もう一回買おうかな。